บ้านบ่อโพที่นี่ยังเป็นแหล่ง ผลิตนะครับบ่อขุดเกลือสินเธาว์เกลือใต้ดิน เดี๋ยวชมบรรยากาศข้างทางเขาก็จะเอาพวกเกลืออะไรต่างๆมาวางขายไว้ที่หน้าร้านหน้าบ้านเขา ราคาก็ถูกนะครับแล้วก
มีเยอะนู่นมีเยอะ
็ ดูความ
มาดูบอกเกลือ
ธรรมชาติ แล้วก็เกลือเขาก็ตั้งขายเป็นตั้งๆบ่อเกลือพันปี นับจากนี้ไปจุดนี้ไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเราก็จะพบบ่อเกลือ เดี๋ยวถ่ายภาพนี้
ห้าสิบเมตร
ประตูสู่อีสาน เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่า บ่อเกลือพันปี เขาจะมี อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ
หิน
อ๋อหินตั้งใครเอามาเรียงไว้เนาะ เขาก็อุตส่าห์เลี้ยงได้นะคนปัจจุบันนะอันนี้ต้องใช้รถเลยเนี่ย
รถไฟ
ใช้รถไถรถอะไรดันเอาไว้ เดี๋ยวเข้าไปดูบ่อเกลือนะครับธรรมชาติ สวยงาม รถจอดนี่ไหม
ลองลองโคน
เออ
น้ำเป็นห้องหมดแล้วห้องน้ำ
เมื่อก่อนโอ้เมื่อก่อนน้ำเต็ม
นะ
อ๋อโทษนะฮะ
น้ำท่วม ก็มันเป็นแม่ที่สิบสองมันแม่น่ะเนี่ยดูดูดิ
อ๋อน้ำอันนี้โอ้น้ำท่วมขึ้นมาข้างบนเลย
น้ำคลองมันทั้งขึ้นมาบนเลย
อันงั้นบ้านก็
วันที่สิบสองมันแม่หันไว้นะบ้านแม่ก็ขึ้นนะ
บ้านแม่ก็ขึ้นเลยอ่ะ
เต็ม จ้ะ
โอ้น้ำท่วม
ดูสารดูสารห้องน้ำดูสารไอ้นั้นเลยนะ
แต่ตอนนี้เรามองเห็นไหม
มองเห็นอยู่มองเห็นอยู่
อ๋อครับผม
จ้ะ มองเห็นอยู่
บ่อใหญ่ไหมแม่
นะ
อันนี้ไปขุดที่ไหนมาครับ อันนี้ไปเอาที่ไหนมา ไม่ได้เอาจากนี่เลย
ไหน เอาจากที่นี่มันมีแต่เดือนมกราไปถึงเมษาหลังเมษาคือคือน้ำเยอะน้ำคลองเนี่ยมันเยอะ
อ๋อ
ตั้งแต่เขากั้นฝายห้าสิบเจ็ดมาจ้ะ ฝ่ายมันระบายมาหันฝ่ายเก็บน้ำจ้ะระบายมาหัน
อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเคยเห็นบ่อที่นี่ผ่าน ท่านอาจารย์ดรเพ็ญสุภาเคยมาครั้งก่อนแล้วก็ผมก็เหมือนกับเคยถามเรื่องหิน หินตั้งอะไรต่างๆด้วยนะครับ
สองเมตรจ้ะ
ข้างบนมีหินตั้งจริงๆฮะ
สองเมตร
นู่นบนยอดเห็นไหม
เวลาการต้มเขาก็ตัดหญ้าตัดอะไรสว ก็เป็นความกรีดพัฒนาจำที่เลนออกไปนั่นแหละที่เลนเอาน้ำมา
แม่ข้างบนนี่มีอะไรมาก
ใส่
บนยอดดอยเขามี
บนก็เป็นแต่ภูเขาก็บ้านบ้านคนทางถนนผ่านเลยถนนผ่านเลยนครไทยจ้ะ
อ๋อข้างบนนะมีถนน
ผ่านซ้ายนครไทยถนน
อืม ข้อห้ามบ่อเกลือพันปี ห้ามใส่รองเท้าเข้าบริเวณบ่อเกลือ
น้ำไม่เค็มเค็มสุดข้างล่างน้ำจืดลอยบนครึ่งต่อครึ่งละน้ำแกอยู่ข้างล่าง
สวมห้ามสวมหมวก ห้ามถมน้ำลาย
น้ำจืดเข้าขึ้นบนตะวันละ
เออช่วงฤดูแล้งนี่น้ำมันจะแห้ง
ก็หนูแรงเขาก็จะจัดงานทำบุญเบิกบุญก่อนเอาผ้ามาสวดเก้ารูปสวดกะถ่ายให้หมดเลย
อ๋อผ้ามาสวด
แต่ทำบุญก่อนจัดงานทำบุญก่อน
ทำบุญก่อน อ๋อเขามี
พระมาสวด
เขามีประเพณี
เขามีประเพณีอยู่
เลี้ยงทุกปี
จ้ะเลี้ยงหกปีจ้ะ
เราใช้อะไรเลี้ยงหรือว่า
มันก็หมูจ้ะเถียงเลี้ยงหกปีจ้ะ
หมูเนาะ เลี้ยงขุนน้ำหรือเปล่าอันเดียวกันไหม
จ้ะ จ้ะ
อืม
มีพระมาสวดมีทำบุญจัดงานก็ปิด
ที่นี่เขาเรียกว่า อันนี้น้ำอะไรอะครับแม่
ล้างบ่อ ไหน
อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไร
น้ำมาจากด่านซ้ายอ่ะ
เขาเขาเรียกว่าน้ำแม่น้ำชื่อ
แม่น้ำเสียน้ำจืดเฉยๆแม่น้ำเสียมาจากด่านซ้ายคือฝนตกหนักๆครั้งด่านซ้ายคือคือว่าหมดมิดเลย
อ่าครับ
<laughs> จ้ะ
แล้วดอยนี่เขามีชื่อไหมแม่
มันก็ดอยก็
ชาวบ้าน
ไม่มีชื่อหรอกค่ะ
ชาวบ้านนี่เขาเรียกว่าดอยอะไร มีไหมไม่มี
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าภูเขาอย่างนั้น
<laughs> ครับผม อ๋อ ปกติมันต้องมีชื่อนะ
คือก็ห้ามต้นโพพันปีไม่ถูกก็เป็นเขาสืบขึ้นมานี่สอง
ครับ
เมตรสามเมตรเลยนะ
ทำไมคนโบราณรู้ว่าที่นี่เค็มเนาะ
คือน้ำเขา น้ำท่วมไปละ เพราะว่าน้ำมันเพิ่งท่วมไปไม่กี่วันก่อนนะครับ เนื่องจากเขาทำฝายอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า เราก็ไม่พูดถึงแหละ แต่ว่าเราก็มาดูที่นี่ก็มีประเพณีการจัดเลี้ยง เหมือนกับเลี้ยงขุนน้ำขุนดง กันทุกๆปี แต่ไม่แน่ชัดว่าเขาจะ
ตัดหญ้าแล้วเขามาตัด
กันเดือนไหนอะไรยังไง
หญ้าเดี๋ยวนะคะ
นี่คือบ่อเกลือพันปี ถ่ายภาพให้เพื่อนได้ดู ที่นี่ก็ อืม
ช่วงมกราเนาะ
ก็ไม่รู้ว่าเขา รู้ได้ยังไงว่าที่นี่มี
เดือนมกราหน้าแล้งเดือนมกราหน้าแล้งเขาก็มีเตาอะไรมีให้ดูอยู่เตาที่เขาเอามาสืบเอาอะไรให้ดูกันนี่เนี่ยเวลากันที่ฝนตกเขาก็เก็บอบตเขาเก็บ
เกลือ ไม่คิดว่า เมื่อก่อน เมื่อก่อน
เขาทำ
แม่เมื่อก่อนเคยเห็นอะไรไหมเขาคนแก่คนเฒ่าเขาเขาเล่าเรื่องอะไรมั้ง
สวย ก็เขาไม่เห็นอะไรหรอกเออ
แต่เราเข้ามาอยู่แล้วก็ เห็นเป็นสภาพแบบนี้เป็นบ่อเล็กๆแล้วเขาก็ลองชิมดูอย่างนั้นเนี่ย
เป็นบ่อสภาพนี้จ้ะ แล้วก็ลองชิมดู
เขาว่าเค็ม
<laughs> มันก็เค็มอ่ะ
แล้วก็เลยเอามาทำเกลือ
เป็นเป็นต้นไม้ทั้งต้นเลยเนี่ยลงไปน่ะทั้งต้นไม้ทั้งต้นเลย
เป็นต้นโพอะครับเป็นต้นเมื่อก่อนเป็นต้นโพ
ต้นไม้ทั้งโพใหญ่
เมื่อก่อนมันเป็นต้นโพใหญ่เหรอ
จ้ะ ต้นไม้ทั้งต้นเลยนะ
แล้วก็ต้นโพแล้วก็มีน้ำที่ต้นโพ
ก็มีน้ำที่มีน้ำทีแรกมันก็บินบึงบึงบ่อน้ำน่ะ
เอาเป็นบ่อน้ำ
แล้วลูกปืนใหญ่เขาลงไปตกลงไปลงต้นไม้ต้นเนี่ยมันสุดเลยสุดเลยแล้วมันเป็นน้ำเค็มออกมาก็เป็นรสชาติอ่ะเขาก็เก็บเอาไปต้มอ่ะคนข้าวคนแก่เขาเป็นพันปีแล้วเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวถ้ามันลูกปืนลูกระเบิด
ลูกปืนใหญ่เขาลงในหนองบึงหนองหนองน้ำเนี่ยมันทราบต้นไม้น่ะต้นไม้ปลายกุดอยู่นะปลายกุดอ่ะลูกปืนใหญ่ลงไปลงสุดเลยน่ะสิบสองเมตรอ่ะ
อ๋อ ลูกปืนลูกปืนใหญ่หมายถึงเขายิงมาหรือว่าอะไร
ตั้งแต่เขาลบเรียวกันอ่ะแต่สงครามกันน่ะ
สงคราม
จ้า
อ๋อนี่มันใกล้ชายแดนเนาะ
อ๋อ
จ้าใกล้ชายแดนสงครามกันนะแต่ก่อนอ่ะ
แล้วก
อ่าต้นไม้ปลายกุดต้นเนี้ยลงไปให้ลึกเลยสิบสองเมตรเลยเนี่ย
็
แล้วน้ำเค็มขึ้นมารสชาติเค็มอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
แปลกดีนะ
ตั้งแต่คนโบราณสมัยโบราณแล้วต้นไม้ต้นใหญ่จังนะใหญ่จังนะ
ครับ
ใหญ่นะ
สงคราม
นี่เขาก่อขึ้นมาเสริมจ้ะ
ต้นโพเนี่ยต้องใหญ่แน่นอนเลยนะต้นโพต้นไม้ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่จ้ะใหญ่ไปกุดเลยแล้วมาทำเป็นโคนได้ยังไงน่ะน่ะสุดเลยสิบสองเมตรจ้ะอันนี้ก็เสริมขึ้นมาจ้ะ
อืมแปลกดีนะ
ก็เสริมขึ้นมา
อืม สิบสอง
เขาเรียกบอกไปแกฮันปี
อันปีที่
<laughs> ต้นไม้ต้นนี้หูไม่เป็นนะดอกน้ำแกหูไม่เป็นนะ <laughs> ต้องมาดูช่องปีใหม่ต้องมาดูช่องปีใหม่ต้นโพต้นนี้เออช่องปีใหม่นะเขาก็วิทน้ำออกหมดเลยล้างบ่อคือทำบุญล้าง
ต้นต้นอะไร ต้น
อ๋อ
บ่อ
ทุกวันนี้ยังมีต้นอยู่ใน
อ๋อ
มีต้นอยู่ไหนจ้ะ
โอ
น้ำแก้ขึ้นมาต้นโพอยู่ไหนจ้ะเขาเรียกบ่อโพอ่ะบ่อโพต้นโพอ่ะ
จะเห็นต้น บ่อโพ
จ้ะ
อ๋อ
อ๋อบ่อโพ
<laughs> เรียกบ่อโพ
นี่ก็คือถ้าถ้าน้ำมันแห้งจะเห็นต้นโพอยู่ข้างใต้แล้วแหละ
จ้ะ จ้ะ
ไม่แปลกดีนะ
อ๋ออ๋อ ต้นโพไปอยู่ด้านใต้
ยอด
ช่วงปีใหม่ก็จัดงานทำบุญเขาก็จัดงานวิทย์ออก
ครับ
มีกองร้อยกองพันกองอาหารเขาเข้ามาขะช่วยจ้ะ
โอ้ โอ้ข้าราชการมา
จ้ะ
เอาแล้วต้นโพอยู่ด้านใต้แล้วเอาน้ำออกแล้วมัน
จ้ะมาเยอะ เอา
น้ำมันขังมันก็ไม่ตายเหรอแม่
เอาน้ำออกทั้งหมดล้างทำความสะอาดสามวันก็ขึ้นน้ำแกขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมน้ำแกนั้นล้วน
แล้วต้นโพอยู่ข้างในเหรอเว้ย
เดี๋ยว ต้นโพอยู่ยังไงจ้ะคือ
ในบ่อ
ได้บ่จ้ะ
แล้วมันไม่ตายเหรอแม่
คือ
มันกล้าต้นโพมันตายแล้วมันเป็นโคนลงอ่ะ
อ๋อเป็นโคนเป็นโคนโคนเก่ามัน
จ้ะน้ำแกขึ้นมาจะตรงกลางเลย
โอเคเข้าใจ
คือเมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
<laughs> เมื่อก่อน
แต่ก่อนเขาก็เจอของเก่าของแก่เขาอะ
พวกเครื่องถ้วยพวกเศษหม้ออะไรไม่เจอนะแม่เนาะ
จ้า บางคนก็โชคดีก็ร้อยว่ามีทองมีอะไรอะเออขันเงินขันทองเขา
อ๋อมันเขาเจออยู่ เขาเจออยู่ก็แสดงว่า
เออของเก่าอะเออของโบราณโบราณของเขามีราคานะรู้
แถวๆนี้เขาก็ขุด เออพันปี
แต่ก่อนอะ
อืมน่าสนใจ
เป็นพันปีแล้ว
เดี๋ยวดูเกลือแม่หน่อย
จ้า
เขาขายอะไรกันยังไงแม่เกลือ
ใส่เกีย ดอกเกียยี่สิบบาทแกปนก็ยี่สิบบาทห้าสิบบาทเอาไว้กิน
เขา เห็นว่าเกลือพวกนี้เขาเอาไปทำพวกยา
ปรุงอาหารได้อร่อยจ้ะ ปลาปลาปลาปิ้งปลาเหาปลาอะไรได้อร่อย
อ๋อ มันเป็นเกลือสินเธาว์ใช่ไหม
มันเป็นแกสินเทาแกต้มจ้ะต้มสะอาดนะจ๊ะ
ต้มสะอาด อ๋อก็เขา
เก็บหม้อเก็บอุปกรณ์
แล้ว แม่แล้วเขา
แม่ก็ต้มเนี่ย
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ต้มเพราะว่า
เก็บหม้อ มาแล้วเก็บหม้อเก็บตะกร้า
นี่ใช้
น้ำมันท่วมอะไรแต่แบบ
เก็บอะไรวะ
ใช้กินเหมือนกับเกลือปกติ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
อร่อยใจที่เนี่ย
แล้วนั่นอะไรในในฝาในหน่ออะไรเห็ดอะไร
อร่อยนะ หน่อไม้หน่อไม้ดองจ้า
หน่อไม้ดองโอ้สวยเนาะ
อันนี้เป็นดอกสวยอันเป็นป่นก็มีเป็นป่นก็
ขาว
นี่ใหญ่กว่าเหมือนกันนะ
มีจ้า จ้า
เหมือนกันมัน
มันเป็นเกลือเหมือนกัน
อันนี้ป่นอันนี้ป่นอันนี้ป่นอันนี้เป็นเกล็ดจ้ะ
แม่เดี๋ยวเอาใหม่ คือเราต้มยังไงให้ได้แบบนี้หรือว่าอะไร
มันก็เป็นน้ำเค็มเอามาฮักใส่โอ่งไว้นะ
ใช่
ฮักใส่โอ่งไว้
เหมือนกัน อืมเหมือนกัน
ก็มีสารส้มลงนะมันขาวขาวอย่างสารส้มลง
เพื่อดู
อ๋อ
ในโอ่งจ้ะ
แล้วมันเป็นดอกเกลือกับอะไรเป็นผงอะไรมัน
น้ำโอ่งแล้วเป็นเป็นกันก็เป็นดอกเกียจ้ะ
อ่ะดูก่อนดูแม่เขา เดี๋ยวลองฟังวิธีการทำของเขาอยากรู้เหมือนกันว่าเขา
นี่ป่นป่น
อ่ะ
อะไรยังไง
อันนี้หน่ออะไรครับ
หน่อไม้หกจ้ะหน่อไม้ดองจ้ะ
อ่ะที่แขวนนะแม่
อันนี้แขนขนมจีนแห้งยี่สิบบาทจ้ะ
อะไร ขนม
เนี่ยการหม้อเอามาใส่น้ำใส่โอ่ง
ขนมจีนแห้ง
โอ้ขนมจีนแห้งด้วย
ฮักใส่โอ่งสารส้มลงแล้วก็เอาไปลงใส่หม้อนะ
ไม่เคยเห็น
นี่กัน
น้ำใส่หม้อจ้ะก็ดังไฟใส่ฟืนอย่างเงี้ยแล้วดังไฟใส่
อ่าฮะ ต้มไม่นานไหมแม่
มันก็ครึ่งหม้อต้มมานานแล้ววันหนึ่งได้สี่ก็ห้าอยู่ก็เช้าใส่แก้เข่ง
นี่ตำเอง
อืม
เช้าแต่ตะเข่งนะตะเข่งนะวันหนึ่งได้ก็เข่งวันละก็เข่งก็เข่งจ้ะ
อ่าฮะ อ๋อเข่งเนี่ยนะฮะ
เข่งนะจ้ะไม่หม้อ
โอ้เขาก็ได้เกลือมาแบบนี้เลย
จ้ะ
ดูหน่อดูนู่น
หน่อ
อืม
หน่อก็ยี่สิบบาท
หน่อ หน่ออะไรแม่
หน่อไม้
มันไม่หก
เนี่ยมันไม่หกหรอกหน่อไม้ลวก
ไม่หน่อหน่อลวก
จ้ะ
อ๋อ
หน่อลวกจ้ะ
ยี่สิบบาทเหรอ
ยี่สิบบาทจ้ะ
อันนี้คือเพิ่งเก็บมา
เพิ่งเก็บมาเดือนที่แล้วเนี่ย
อืมแล้วก็มาทำพวกถนอมอาหารไว้
ก็มาทำหนมนะก็มาลวกขายก่อนจะกินจะไปต้มอีก
อืม แล้วก็ดูที่นี่ก็ขายไม่แพงเลยนะครับเกลือที่นี่ก็จะเป็นเกลือ
ฝรั่ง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 
เอาไปทำอาหารเนี่ยอร่อยมากเกลือพวกนี้ ดูฮะ
สิบบาทยี่สิบบาท
ดูเอาดูดูเอาป่นไหมเหรอ
เดี๋ยวเราก็
ดูเอาแบบนี้
เอาดอกเกลือเอาแบบไหนส่วนมากเขาแบบไหนแม่
อันเนี้ย เอาแบบไหนเอาอยากปูเอาไม่อยากปูก็ได้เนี่ย
แบบไหนก็ได้
ไม่มันฟูแบบ
เนี่ยเนี่ย
มันกันมันกัน
แม่แม่
เหมือนกัน
อันนี้นี่กลัว
ก็คือถ้าเป็นแบบแบบดอก
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
แบบดอกแบบนี้กับแบบไอ้นั่นอ่ะเขา รสชาติก็เหมือนกันนั่นแหละ
รสชาติเค็มเหมือนกันแต่
มันก็
แล้ว
ดอกสวยนี่ได้ดอกสวย
มันก็เกลืออย่าง
อันนี้มันจะได้ความความสวย
จ้ะ จ้ะสวยสวยเออฝรั่งฝรั่งในนี่อัน
ความสวยเป็นเกล็ด เกล็ด
อืม
อย่างปุ่นก็มีนี่อย่างดอกนะจ๊ะ
หิมะ อันนี้มันสวยมันเป็นเกล็ดอืม
จะสวยสวยมันเป็นเกล็ดๆจ้ะ
อืม อืมโอเค
เป็นเกล็ดหิมะอันนี้สวย
โอ้
นี่คือภาพบรรยากาศ
ซ้อนนี้
ณบ่อเกลือพันปีแห่งนี้นะครับ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวขออนุญาตจบไปด้วยภาพนี้สวยๆบ่อเกลือโบราณ ข้างบนเขาเป็นถนน
หน่อไปแกงจ้ะไปแกงจ้ะ
อืม ก็นึกว่าเป็นไอ้นั่น
ไปแกงจ้ะ
ถนนเข้าหมู่บ้านเขา